อาหารเสริมตัวไหน ที่เหมาะสมสำหรับ คนที่ต้องการพัฒนารูปร่าง สร้างกล้ามเนื้อ วันนี้ PHYSIQUE HERO มีคำตอบมาให้ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ เพื่อนๆกำลังอยู่กับช่อง YouTube PHYSIQUE HERO นะครับ ช่อง YouTube ที่พูดคุยสาระดีๆ เกี่ยวกับการสร้างกล้ามเนื้อเปลี่ยนแปลงรูปร่างลดไขมัน และเสริมสร้างทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพนะครับ กับผม อาจารย์หนึ่งนะครับ คนเดิม วันนี้มี สาระดีๆ จะมาเล่าให้ฟังอีกแล้วนะครับ เป็นคำถามที่ ผมมักจะได้ยิน น้องๆถามเสมอนะครับ เวลาที่เราไปฝึกซ้อมที่ยิมนะครับ ฝึกซ้อม weight training นะครับ ว่า พี่ครับ ถ้าเกิดผมจะสร้างกล้ามเนื้อเนี่ย ผมควรจะต้องกินอาหารเสริมอะไรบ้างครับ นี่อย่างแรกเลยนะครับคำถามแรก ที่จะเจอบ่อยๆมากอาหารเสริมมาเลย อย่างที่สองเวย์ยี่ห้ออะไรดีครับ ครับ อย่างที่สาม พี่เล่นมานานหรือยังครับนี่ ซึ่ง วันนี้คำตอบที่ผมอยากจะมาตอบก็คือเรื่องของอาหารเสริมครับ ว่าอาหารเสริมอะไรดีนะครับ ส่วนเรื่องเวย์อ่ะผมเคยทำคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วว่ากินเวย์ยังไงให้กล้ามใหญ่ ลองไปดูย้อนหลังเอานะครับ วันนี้อาหารเสริมเนี่ยคือผมเอาจากประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะ ว่าอาหารเสริมอะไรที่ผมกินแล้วรู้สึกว่ามัน effective หรือว่ามันได้ผลมากกับการฝึกซ้อมและการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของตัวเองนะครับ แล้วผมก็ยังกินมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับ ซึ่ง มีอยู่ประมาณ 3-4 ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับที่ผมว่ามันเป็นประโยชน์ทั้ง คือกับการสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็กับการเพิ่มแรงในการฝึกซ้อมนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะรู้ดีนะครับ นั่นก็คือ ครีเอทีนนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่เลยนะครับ ซึ่งครีเอทีนเนี่ยถือว่าเป็นอาหารเสริมสำหรับการพัฒนารูปร่างและสร้างกล้ามเนื้อที่มีประโยชน์มากนะครับ แล้วก็ ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงจะใช้แหละนะครับ เพราะว่า ใน เวลาเรา ทานเวย์โปรตีนเนี่ยหลายครั้งที่เราซื้อเป็นเซตมันก็จะมาพร้อมกับครีเอทีนใช่ไหมครับ ซึ่งกินดีครับ เพราะว่ามัน เสริมแรงให้กับเราดี เพราะว่าครีเอทีนเนี่ยมันจะช่วยดึงเอาน้ำนะครับ แล้วก็สารอาหารต่างๆเนี่ยเข้าไปกักเก็บไว้ในเซลล์กล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็เวลาที่มันมีสารอาหารหรือน้ำเข้าไปกักเก็บในเซลล์กล้ามเนื้อเนี่ยมันก็ส่งผลดีต่อการฝึกซ้อม คือ กล้ามมันก็ดูเต็มด้วยนะครับในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็เวลาเราฝึกซ้อมเนี่ยแรงที่เกิดจากการดึงเอา ไกลโคเจนในกล้ามเนื้อมาใช้เนี่ยมันก็มีเยอะด้วย มันก็ดีนะครับ กินเป็น pre workout ก็ดีนะครับ แล้วก็กินเป็น post workout ก็ดีเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือ มันก็สามารถดึงเอาสารอาหารเข้าสู่กล้ามเนื้อได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ถ้าเอาเพียงแค่การเพิ่มพละกำลังในการฝึกซ้อมนะครับ ดึงสารอาหารเข้าสู่กล้ามเนื้อ ดึงน้ำเข้าสู่กล้ามเนื้อนะครับ เพื่อ ให้กล้ามเนื้อมันมีการ recovery ที่ดีขึ้น แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการฝึกซ้อม ครีเอทีนก็ถือว่าเป็นอาหารเสริมที่ดีนะครับ ตัวหนึ่งเลยที่ควรจะเลือกหยิบมาใช้ในช่วงของการ bulking phase นะครับ อันนี้ก็คือตัวแรกที่ผมใช้ ตัวที่ 2 ที่ควรจะต้องใช้นะครับ อย่างมากก็คือ BCA นะครับ BCA เนี่ย Branched Amino Acids เนี่ยนะครับ คือ มัน จริงๆตัวเนี้ยมันส่งผลให้เป็นเรียกว่าเป็น อาหารเสริมตัว ที่ถ้าเราใช้เป็นเราใช้ดีนะครับ มันจะมีผลต่อการพัฒนาและการสร้างกล้ามเนื้ออย่างมากเลย นะครับ เพราะอย่างตัวผมเองเนี่ย หลายคนเนี่ยไม่ทราบว่า หนึ่งในองค์ประกอบสำคัญที่ ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของรูปร่างและกล้ามเนื้อของคนที่เป็น natty หรือว่าคนที่ไม่ได้ใช้ฮอร์โมนนะครับ BCA อ่ะช่วยได้ นะครับ ช่วยยังไงครับ คือคุณสมบัติของ BCA เนี่ยมันช่วยเติมกรดอะมิโน หรือว่าไอตัวที่มันจะเป็นโปรตีนเนี่ยเข้าไปสู่ร่างกายของเราโดยตรง โดยไม่มีแคลอรี่ คือคุณไม่ต้องเพื่อนๆไม่ต้องไปกินอาหารเยอะอะเพื่อที่จะให้ได้โปรตีนมานะครับ แต่เราใช้แต่ BCA เนี่ยมันจะทำให้เราได้สาร ที่เป็นกรดอะมิโนที่ ช่วยไปซ่อมแซม แล้วก็ยับยั้งการสูญเสียของมวลกล้ามเนื้อนะครับ นั่นเท่ากับว่า จริงๆร่างกายเราเนี่ยมันจะมีการเขาเรียกว่าอะไรสร้างซ่อมแซมกล้ามเนื้อแล้วก็มีการ catabolic หรือ catalyze ครับกล้ามเนื้อออกไปด้วยโดยธรรมชาตินะครับถ้าเกิดเรากินอาหารไม่เพียงพอเราฝึกแต่แล้วเราก็ไปฝึกซ้อมหนักจนเกินไปฝึกซ้อมยาวนานเกินไปเนี่ยนะครับมันมีโอกาสที่ ร่างกายจะ เขาเรียกอะไรล่ะดึงเอา กรดอะมิโนในกล้ามเนื้อเนี่ยมาใช้เป็นกลูโคสแล้วก็เป็นพลังงานนะครับ แต่ BCA เนี่ยมันไปช่วย ลดไอกระบวนการ เนี้ยกระบวนการทำลายกล้ามเนื้อที่เป็นกระบวนการปกติของร่างกายเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคิดง่ายๆนะครับ คือเราสร้าง กระบวนการที่เราเล่น weight training เรากินเนี่ยเราพักผ่อนเนี่ยแล้วเราทานอาหารเสริมเข้าไปเนี่ยก็เพื่อที่จะสร้างกล้ามเนื้อแต่ถ้าร่างกายมันมีกระบวนการที่ ยับยั้งการสร้างหรือกระบวนการที่มีการทำลายกล้ามเนื้ออยู่มันก็สร้างได้ไม่เต็มที่แต่พอเรากิน BCA เข้าไปเนี่ยเพื่อไปลดไอกระบวนการ ทำลายกล้ามเนื้อ โดยร่างกายตัวเองเนี่ยก็แปลว่ากล้ามเนื้อมันก็จะมีโอกาสที่มันจะสะสมได้เพิ่มมากขึ้นในร่างกายครับแทนที่มันจะถูกดึงออกไปด้วย ทีนี้เราก็ลด ปัจจัยที่ทำให้กล้ามเนื้อของเรามันสูญสลายลงไปนะครับเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าการสะสมมวลกล้ามเนื้อมันก็มีโอกาสที่จะเพิ่มมากขึ้น ทีนี้ BCA เนี่ยกินยังไง ดูข้างกระปุกเลยครับที่เขาบอกให้กินอ่ะ ทำให้ได้แล้วกันเพราะว่า BCA เนี่ยถ้าเกิดมันเป็น raw BCA หรือว่า BCA แบบปกติเนี่ย หลายคนที่บอกว่า จานหนึ่งรู้แหละว่า BCA มันดีอ่ะแต่ว่ามันกินยากเหลือเกินนะครับไอ้นี่แหละ ผมจะบอกให้ว่าในกีฬาเพาะกายเนี่ย หลายอย่างเรารู้ว่าเราต้องทำแต่เราทำไม่ได้หลายอย่างที่เรารู้ว่ามันต้องกินแต่เรากินไม่ได้ กินยากหรือว่าเราไม่สามารถเมนเทนให้มันอยู่ในชีวิตเราได้ไปตลอด นะครับ คือถ้าอยากจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างจริงๆอ่ะ หลายสิ่งหลายอย่างอ่ะมันไม่ใช่การทำแค่2เดือนหรือ3เดือนแต่มันคือการทำให้มันอยู่ในชีวิตเราไปตลอด ตัวของ BCA ก็เหมือนกันมันจะไม่เหมือนครีเอทีนครีเอทีนคือจืดไร้รสชาติสามารถผสมลงไปในเวย์ก็ได้ผสมกับน้ำเปล่าก็กินได้ ตักใส่ปากแล้วกินเลยก็ได้ครีเอทีนมันจึงขายดีและกินง่ายแล้วก็ใช้ง่ายแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับเราไปได้ตลอดอะต่อการฝึกซ้อมแต่ BCA ไม่ใช่ครับหลายคนกินไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า มันรสชาติมันเฟื่อนมันฝาดมันขมมันเหม็น รสชาติมันแย่มาก BCA อะครับแล้วข้างกระปุกบอกว่าไงให้กินเช้า กิน หลังฝึกซ้อมและกินก่อนนอน แค่ครั้งเดียว ยังกินไม่ได้เลยแล้วให้กินวันละ3เวลานะครับ ผมบอกเลยวิธีการ คือถ้า คุณรู้วิธีการนี้นะ แล้วคุณไปทำให้ได้นะ แล้วคุณกินได้นะ ร่างกายคุณเปลี่ยนแน่ เพราะ BCA ส่งผลโดยตรงอย่างที่ผมบอกอะว่ามันเป็นลดการทำลายกล้ามเนื้อ ของเราในกรณีที่เราใช้พลังงานมากเกินไป พลังงานเกินไป พลังงานนานเกินไป ออกกำลังกายนานเกินไป แล้วกินไม่พอกินไม่ถึงนะครับ วิธีการที่จะกิน BCA นะ ที่ผมพบด้วยตัวเองนะ มันค่อนข้างจะสวนทางกับสิ่งที่เราคิดก็คือ พอเราคิดว่ามันกินยาก เราก็เลยจะรีบกิน อย่างแรกที่คนมักจะใส่ก็คือ คิดว่ามันเหมือนครีเอทีนก็คือเอาเร็วๆเลยนะ มันจะได้จบเร็วๆไอ้ที่มันกินยากเนี่ย ตักใส่ปากแล้วเอาน้ำตาม สุดท้ายบ้วนทิ้งแทบไม่ทันเลยครับ เพราะนั่นไม่ใช่วิธีการที่จะทำให้ เอา BCA เข้าสู่ร่างกายได้อย่าง ดีที่สุด นะครับ แล้วง่ายที่สุด ในทางตรงกันข้าม ลองไปทำดูนะครับ แล้วผมทำจนถึงทุกวันนี้ แล้ว BCA อยู่กับผมมา ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้และตลอดชีวิตด้วย ผมทำได้ มันไม่ใช่การ ตักใส่ปากหรือผสมน้ำหนึ่งแก้วน้อยๆ น้ำน้อยๆแฮะ น้ำน้อยๆ จะได้กินเร็วๆ ไม่ใช่ครับ ตรงกันข้ามสวนทางกับความรู้สึกมากก็คือตักBCA ใส่ลงไปใน shaker ของเวย์แล้วคุณผสมน้ำเต็ม shaker เลยครับ แล้วคุณเขย่า แล้วคุณลองกินดูครับ มันจะเหมือนน้ำจืดเลย แต่มีกลิ่นของ BCA ออกมานิดๆ แล้วถ้าคุณยังกินไม่ได้ ผมแนะนำให้คุณเติมเกลือแร่ผงเข้าไป ก็ได้ครับ ถ้าไม่ใช่อยู่ในช่วง diet นะ เพราะเกลือแร่มันก็จะเกลือแร่ผงมันจะมีน้ำตาลด้วย แต่ เพื่อการที่เราจะกินมันได้อะนะครับ ในช่วงแรกเนี่ยให้คุณเติมเกลือแร่ผงลงไปใน BCA แล้วกินนะครับในช่วงของก่อนที่จะไป cardio ถ้าคุณมี cardio เช้านะ คุณจิบมันไปเรื่อยๆในช่วงของการ cardio ได้เลยครับ หรือถ้าเกิดคุณซ้อม weight training นะ คุณจะต้องมี 2 น้ำ 1 คือ BCA 2 คือน้ำเปล่าครับ นี่คือสาเหตุที่ทำไมนักเพาะกายบางคนมี 2 น้ำ และถ้าคุณสามารถจิบ BCA ได้ขณะฝึกซ้อม คุณจะลดการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อขณะฝึกซ้อม เพราะ คุณอาจจะคิดว่าการฝึกซ้อม weight training มันทำให้เกิดการสร้างกล้ามเนื้อใช่ไหม แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ การที่คุณฝึกซ้อมอยู่ในยิมอ่ะไม่ใช่เวลาของการสร้างกล้ามเนื้อ แต่มันเป็นช่วงเวลาที่เราอ่ะส่งสัญญาณ สื่อสารไปกับกล้ามเนื้อว่า กล้ามเนื้อมันต้องทำงานหนัก แล้วมันจะมีการแล้วสิ่งที่เราเรียกว่าทำงานหนักก็คือ train to failure แล้วเมื่อ train to failure มันจะเกิดการ เสียหายในระดับเส้นใยกล้ามเนื้อนะครับ แต่ไม่ใช่กล้ามเนื้อฉีกขาด ความเสียหายในระดับเส้นใยกล้ามเนื้อนี่แหละที่มันจะเป็นสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดที่ทำให้กล้ามเนื้อรู้ว่า มันจะต้องพัฒนาตัวเองหรือซ่อมแซมตัวเองในระดับ super compensation ก็คือซ่อมแล้ว ต้องกลับมาแข็งแรงกว่าเดิม นะครับ นั่นคือกระบวนการที่เกิดขึ้นในยิมก็คือการทำลายเส้นใยกล้ามเนื้อโดยการ train to failure แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอะ train ในระดับที่มันนานเกินไปแล้วอาหารของเราไม่ถึง เราไม่ได้กิน pre workout มา เราไม่ได้กิน อาหารเป็นมื้อเล็กๆอ่ะก่อนที่จะมาฝึกซ้อมนะครับ หรือเราฝึกซ้อม weight training ลากยาวเกินไป โดยที่เราไม่ได้มีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมหรืออะไรมาช่วยเลยเนี่ยนะครับ มีโอกาสอย่างมากที่เมื่อเราฝึกซ้อมเกิน 1 ชั่วโมงครึ่งไปแล้ว หลังจากนั้นฮอร์โมน test เรา drop ปุ๊บ มันจะเริ่มไกลโคเจนเราเริ่มหมด แล้วเรายังฝึกซ้อมลากยาว มีโอกาสที่เราจะสูญเสียกล้ามเนื้อไประหว่างการฝึกซ้อมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือ ตัวที่จะมาช่วยให้การฝึกซ้อมของเราเนี่ย มันลดปัจจัยของการสูญเสียกล้ามเนื้อระหว่างฝึกซ้อมไปก็คือ BCA นี่เองครับ จิบ BCA ระหว่างฝึกซ้อมนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้หลังฝึกซ้อมก่อนนอนกิน BCA ถ้าคุณทำได้ BCA จะเป็นตัวช่วยที่ดีมาก ดีมากๆของการพัฒนากล้ามเนื้อนะครับ แต่ถ้าคุณจะกินให้ได้แบบที่ผมบอกเมื่อกี้ คุณก็ต้องไปฝึกกินมันให้ได้ก่อน ซึ่งวิธีการก็คืออย่างที่ผมบอกไปแล้วว่า 1 ช้อนของ BCA น้ำเต็ม shaker ครับ ถ้ายังกินไม่ได้ให้ผสมเกลือแร่ลงไปนิดนึงครับ ทีนี้มันจะกินได้ง่ายและลื่นเลยครับ นั่นคือ วิธีการกิน BCA ที่ผมใช้นะครับ แล้วก็กินมาจนถึงตอนนี้นะครับ อันที่ 3 ครับ ที่ควรจะใช้นะครับก็คือวิตามินครับ วิตามินรวมนะครับ อาจจะเป็นวิตามิน C อย่างเดียวก็ได้ หรือคุณจะแยกมาเป็น fish oil วิตามิน C วิตามิน B รวมก็ได้ หรือจะซื้อเป็น Animal Pack เลยก็ได้ ก็คือวิตามินรวมของที่นักเพาะกายเขาใช้กันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Animal Pack ผมแนะนำให้กิน ในโดสที่มัน ต่ำกว่าที่เขาแนะนำในกระปุกในข้างกระป๋องเนี่ยครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้ากินตามโดสที่เขาแนะนำข้างกระป๋องมันจะเยอะเกินไปนะครับ ถ้าเราไม่ได้เป็นนักกีฬาที่มีน้ำหนักตัวเกิน 90 กิโลแล้วมีมัดกล้ามเยอะๆ มันจะเกินความจำเป็นของร่างกายไปอะครับ เพราะฉะนั้นก็อันที่3เนี่ยที่ผมแนะนำนะครับ ก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคือวิตามินครับ วิตามิน C วิตามิน B รวม Fish Oil นะครับ zinc นะครับอันเนี้ยนะครับที่ควรจะต้องมีไว้นะครับ ซึ่งผมก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ที่เป็นวิตามิน B รวม สุดท้ายนะครับ ถ้า มี เงินเหลือนะครับ ซึ่งจริงๆ ถ้าไม่ใช่ระดับนักกีฬาส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีคนใช้นะครับ ก็คือกลูตามีนครับ กลูตามีนเนี่ยมันก็จะเหมาะกับการ Recovery มากๆนะครับ กลูตามีนมันทำให้การ Recovery สมบูรณ์นะครับ พูดง่ายๆก็คือ แต่ว่าถ้าเป็นระดับนักกีฬาเนี่ยที่ใช้ฮอร์โมนเนี่ย ส่วนมากอะฮอร์โมนมันมีส่วนสำคัญมากนะครับ ในกระบวนการ Recovery นะครับ คือที่นักกีฬาเพาะกายที่ใช้ฮอร์โมนเนี่ย แล้วเขาสามารถพัฒนากล้ามเนื้อได้รวดเร็ว เพราะกระบวนการ Recovery เนี่ย มันแทบจะสมบูรณ์แบบเลย หมายความว่า คุณซ้อมวันนี้ พรุ่งนี้พัก อีกวันหนึ่งมาเล่นต่อได้เลย โดยที่ไม่มีอาการดอม แล้วสามารถใช้พละกำลังได้ แทบจะเหมือนกับวันแรกที่เล่นเลยอะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นสำคัญของการพัฒนากล้ามเนื้ออีกอย่างหนึ่งเนี่ย นอกจากอาหารและการฝึกซ้อมแล้วหลายคนที่มักจะใช้คำว่าการพักผ่อนเนี่ย จริงๆเบื้องหลังของคำว่าพักผ่อนคือการ recovery ครับ ซึ่งอาหารเสริมที่พัฒนาหรือว่าช่วยให้ระบบการ recovery สมบูรณ์แบบคือกลูตามีนครับ ถ้ามีเงินก็ซื้อ ถ้าไม่มีเงินก็ไม่ต้องซื้อนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้ใส่ไอ้กลูตามีนเข้าไปนะครับ ก็คือกินให้พอนอนให้พอนะครับ ก็จะช่วยได้ แต่ถ้ามีกลูตามีนเข้าไปเนี่ย ซึ่งเวย์บางตัวทำนี่คือสาเหตุที่ทำไมเวย์บางตัวที่คุณกินแล้วเนี่ย ถ้าข้างกระป๋องเขาเขียนว่ามีกลูตามีนผสมด้วยเนี่ย มันจะทำให้อาการดอมของคุณมันน้อยลง ถ้าคุณไม่ฝึกแบบโหมหนักจริง ๆ นะอาการดอมของคุณจะน้อยลงหรือแทบไม่มีเลย ถ้าคุณไม่ได้สร้าง progressive overload ด้วยน้ำหนักที่เกินมากเกินไปเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้นะครับ นี่คือ 4 อาหารเสริมนะครับ ที่ผมแนะนำให้นะครับ recap อีกทีนะครับ 1 คือครีเอทีนนะครับ 2 คือ BCA นะครับ 3 คือวิตามินนะครับ 4 คือกลูตามีนนะครับ ถ้าเราสามารถควบคุมปัจจัยทุกอย่างได้อย่างที่บอกก็คืออาหารเราควบคุมได้เราวางแผนได้เราเอาสารอาหารเข้าร่างกายครบตามที่วางแผน การฝึกซ้อมเราสามารถสร้าง tension ให้กับกล้ามเนื้อได้อย่างเต็มที่มี progressive overload mind connection ที่ดี mind muscle connection ที่ดีแล้วนะครับ แล้วก็เราก็มาดู recovery ถ้า recovery เราสามารถทำได้ดีแล้ว แล้วถ้าเกิดเราต้องการจะพัฒนาเพิ่มขึ้นไปอีกเนี่ย เราค่อยมาดูอาหารเสริมครับ ซึ่งอาหารเสริม 4 ตัวที่ผมแนะนำก็คือ อย่างที่บอกไปแล้วครับ ถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ หรือชอบสาระดีๆแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็คงลากันไว้เท่านี้นะครับ จงอย่าแคร์ว่าใครมองคุณว่าอย่างไร แต่จงทำตัวเราให้ดีที่สุด พัฒนาที่สุด จนเป็นตัวของคุณเองที่เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในทุกๆวันครับ ฝากไว้นะครับ วันนี้ก็ไว้เท่านี้ พบกันใหม่ครั้งหน้ากับสาระดีๆ คอยติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ